สวัสดีครับ วันนี้พามาชม กับดัก เป็นกับดักปลาซิวครับ ตัวนี้ก็ทำเองนะครับ ก็คือ ดูจาก คลิปของ พี่ๆที่ เขาหากิน หาปลา ด้วยเครื่องมือของตัวเองครับ แล้วลองก็ลองมาทำดูนะครับ อันนี้ก็ทำจากขวด น้ำอัดลมนะครับ จะ มีขวดใหญ่ขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขวดขนาดเล็กขวดหนึ่งนะครับ ขวดขนาดเล็กเนี่ย เราเจาะรูนะครับนี่ครับ3รูนะครับ มีกากบาทแล้วก็ ทิ่มเข้าไปให้เป็นรูเนี่ยครับ3รู นะครับ เสร็จแล้วก็เจาะรูตรงกลางขวดใหญ่นี่ครับ กากบาทแล้วก็ขวดยัดเข้าไปเลย ยัดปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าล็อกพอดีครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ เหลือแค่ไปซื้อเหยื่อนะครับ เหยื่อของเขาเนี่ย เขาแนะนำเป็นอาหารไก่เล็กนะครับ อาหารไก่เล็ก เพราะว่า อาหารไก่เล็กเนี่ยมันเป็นเหยื่อที่จมน้ำครับไม่ลอยน้ำแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปซื้อมาแล้วก็ไปลองดักดูนะครับ วิธีการก็เอา อาหารไก่เนี่ยใส่เข้ามานะครับตัวนี้ ใส่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ไปดัก ก็ค่อยๆเอาน้ำใส่ตรงนี้ครับ ค่อยๆกดลงไป น้ำเข้ามาให้เต็มแล้วก็ให้มันท่วมขึ้นมา ประมาณ นี้ครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของขวดเนี่ยครับ แล้วก็เชือกผูกตรงปลาย แล้วก็ห้อยรอให้ปลาเข้า นะครับ อันนี้ก็คือทำตามเขาเลยครับยังไม่ได้ลองเลยครับว่าทำมันจะติดหรือเปล่า แต่ว่าก็ ทำง่ายมากครับก็ทำแล้วเดี๋ยวลองไป เอาไปดักดูนะครับที่สระ นะครับ รูปร่างเป็นแบบนี้ครับแล้วก็เอาเชือกผูกอย่างนี้แล้วก็มัดไว้ มันจะลงไปอยู่อย่างนี้ประมาณนี้ อ้าว <laughs> โอเค ก็เดี๋ยว ไปดักแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ